สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่สิบนะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะโอ้ หกสิบแปดหกเขียนตกไม่เป็นไรอ่า เข้าใจกันนี้แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าเรามาชมกันเลยนะว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับออกตีสามนะ วันที่สิบนะครับเช้าวันที่สิบนะ หนึ่งกับสองนะครับ เด่นนะครับหนึ่งกับสองนะ หนึ่งกับสองเยอะเหลือเกินนะวันนี้นะเด่นหนึ่งกับสองเยอะเลย หนึ่งกับสองวินกับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ นะ หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ สองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองสองเก้าสองสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอไว้ก่อนนะ ห้องดาวเช้า ที่ที่สิบ อ่าจดไปแล้วครับตอนนี้เนาะ ยุงกัดหน้าเห็นไหม ยุงเดี๋ยวนี้มันไม่กลัวเนาะ มันอยากจะกัดไหนก็กัดเลย แม้กระทั่งหน้านุ่มๆหน้าขาวๆอย่างเรา ขาวจั๊ว อ่าตามนี้นะครับหุ่นหุ่นดาวโจนส์เช้านะตายหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้นี่ กัดตรงเนี้ย เดี๋ยวเป็นแผลเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวไปศัลยกรรมใหม่ ครับจดไปนะครับหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ สองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ชุดเน้นก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองแปดสองเก้าสองศูนย์ก็คือส่วนหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นตัวรองนะตัวกันนะสองหกกับสองเจ็ดก็เป็นตัวรองตัวกันนะที่เหลือก็ตามนี้นะครับ คนชอบใครจัดไปครับตามนี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็ มีตามนี้นะครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ